ภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตคนนับล้าน โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และโรคหืดกำลังเป็นภัยคุกคามสุขภาพของผู้คนนับล้านทั่วโลก แต่ความตระหนักรู้ยังอยู่ในระดับต่ำ ทำให้ผู้ป่วยจำนวนมาก ไม่ได้รับการรักษาทันท่วงทีด้วยเหตุนี้แอสตร้าเซเนกาผู้นำด้านนวัตกรรมสุขภาพทางเดินหายใจระดับโลก จึงจัดงาน Asia COPD SEA Summit 2025 เพื่อผนึกกำลังผู้เชี่ยวชาญจากกว่า 7 ประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แนวทางการรักษาและความก้าวหน้าด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ Triple Therapy และยาชีววัตถุ Biologics ซึ่งเป็นนวัตกรรมแห่งความหวังในการพลิกโรคที่ฆ่าชีวิตสู่โรคที่สามารถควบคุมได้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง COPD เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 3 ของโลก มีผู้ป่วยราว 392 ล้านคนทั่วโลก และฆ่าชีวิตราว 3.5 ล้านคนในปีพุทธศักราช 2564 ในประเทศไทย มีอัตราผู้เสียชีวิตจากโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังถึงปีละ 20,000 คนหรือเฉลี่ยวันละ 50 คนในขณะที่โรคหืด Asthma พบว่ามีผู้ป่วยราว 262 ล้านคนทั่วโลก และเสียชีวิตกว่า 455,000 ราย โดยในประเทศไทย มีผู้เสียชีวิตจากโรคหืดเฉลี่ย 8-9 รายต่อวันหรือกว่า 3,000 รายต่อปีจากสถิติ จะเห็นชัดว่าทั้งสองโรคเป็นภัยเงียบเรื้อรัง ที่กำลังคุกคามผู้คนนับล้านแต่ความน่ากังวลและคือความตระหนักรู้ต่อโรคยังอยู่ในระดับต่ำ และคาดการณ์ว่ามีผู้ป่วยอีกเกินครึ่งที่ยังไม่ได้รับการวินิจฉัย งาน Asia COPD SEA Summit 2025 จึงเป็นเวทีสำคัญในการเปิดเผยงานวิจัย และความก้าวหน้าตามแนวทางการรักษาของ GOLD Guidelines 2025 ซึ่งชี้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพของ Triple Therapy หรือยาสูตรที่ผสานตัวยา 3 ชนิดไว้ในอุปกรณ์เดียว และยาชีววัตถุ Biologics ที่ออกฤทธิ์ตรงต่อกลไกของโรคนวัตกรรมเหล่านี้ ไม่เพียงช่วยลดการกำเริบและอัตราการเสียชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นการคืนโอกาส ให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตใกล้เคียงคนทั่วไป จึงอาจกล่าวได้ว่าเป็นนวัตกรรมแห่งความหวังอย่างแท้จริง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังไม่ได้เป็นภัยคุกคามเพียงปอด แต่ยังส่งผลต่อหัวใจ ด้วยผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยเสียชีวิตจากโรคหัวใจ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการกำเริบมากกว่า 2 ครั้งต่อปี ซึ่งจัดเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต่อโรคแทรกซ้อน เช่นความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือภาวะหัวใจล้มเหลวการดูแลผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพต้องเริ่มตั้งแต่การสร้างความตระหนักรู้ของแพทย์ในขั้นตอนการวินิจฉัยควบคู่กับการทำงานร่วมกันระหว่างแพทย์โรคปอดและแพทย์โรคหัวใจเพื่อครอบคลุมทุกความเสี่ยงการควบคุมการกำเริบจึงเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่ง Triple Therapy ช่วยลดการกำเริบ และลดความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนได้อย่างตรงจุด การเข้าถึงนวัตกรรมการรักษาไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือทางรอด ประเทศเวียดนามเป็นตัวอย่างที่ดีในการสร้างความตระหนักรู้และบูรณาการ Triple Therapy เข้าสู่ระบบสาธารณสุขผลลัพธ์ที่ได้คือผู้ป่วยสามารถรับยาอย่างต่อเนื่องควบคุมอาการกำเริบได้ดีขึ้น และกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างใกล้เคียงปกติความสำเร็จของเวียดนามชี้ชัดว่า Triple Therapy ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือทางรอด ทุกประเทศควรร่วมกันทบทวนว่าในวันนี้เราได้มอบการรักษาที่ดีพอและทั่วถึงให้แก่ผู้ป่วยแล้วหรือยัง ยาชีววัตถุ Biologics เป็นนวัตกรรมอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยรักษาโรคหืดรุนแรง Asthma ซึ่งเป็นภัยเงียบที่ได้พรากชีวิตคนไทย จากภายใต้เงามืดมาอย่างนับไม่ถ้วนยาชีววัตถุช่วยลดอาการเหนื่อยหอบรุนแรงได้อย่างตรงจุดคืนชีวิต ให้ผู้ป่วย และกล้าที่จะฝันอีกครั้งควรมีการเข้าถึงนวัตกรรมเหล่านี้อย่างเท่าเทียม และทั่วถึงภายใต้สิทธิการรักษาต่างๆ เพื่อให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ การประชุม Asia COPD SEA Summit 2025 สะท้อนถึงพันธกิจอันแน่วแน่ของแอสตร้าเซเนกาในฐานะผู้นำและพันธมิตรด้านสุขภาพทางเดินหายใจ ที่ได้รับความไว้วางใจในการขับเคลื่อนการดูแลโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และโรคหืดรุนแรงในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งเป็นภัยเงียบที่กระทบผู้คนนับล้านทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ความคาดหวังคือการสร้างแรงบันดาลใจแก่แพทย์บุคลากร สาธารณสุข และสังคมไทย ให้ร่วมกันเพิ่มการตระหนักรู้และนำองค์ความรู้ไป ประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย เสริมความเข้มแข็ง ให้ระบบสาธารณสุขและขับเคลื่อนประเทศ สู่อนาคตที่ทุกคนมีสุขภาพและชีวิตที่ดีกว่าเดิม